ทรมาน
อ่ะ อ้อยเว้าไป
บรรยากาศริมน้ำ มื้ออื่นสิพาไป สิพาห่อข้าวมากิน ผู้ลางคนสิเอาอันนั้น โอ้ยเนาะ ฮะ เขาสิเอาอันนั้น เดี๋ยวจะข้าว ปล่อย
เอาคือว่าท่านเอาออก
อันนั้นให้ผู้สาวเสื้อสีชมพู เดี๋ยวสิว่าใส่นำกัน มีคนละตัวเด้
นั่นล่ะ หงายขึ้นหงายลงหงายเงือกมาแล้ว
โอ้ย ปากสิเจ็บเนี่ย เมื่อกี้ไปอัน สวนป่าสวนเขา ริมน้ำ ริมน้ำ มาเดินออกกำลังกายอีกแล้ว หาเรื่องค่ะ หาเรื่องอยู่ซื่อบ่เป็นสองคนเนี่ย ผู้ลางคนบ่ทันได้ฉีดยา ผู้ลางคนฉีดยาแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร อยู่ด้วยกันทุกมื้อ ฉีดไม่ฉีดก็รอดทั้งสอง <laughs> มาค่ะ มาเที่ยวชมบรรยากาศ บรรยากาศดีดี ช่วงนี้อาจสิบ่ได้เฮ็ดขนมปานใด เมื่อยแหม
เดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมเบิ่งจังหวะเท่าไหร่
ตั้งคนหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ท่านได้มา ท่านได้มีผู้ใด บ่เคยไลฟ์จักเทื่อ มีปลาด้วย กลับหน้ามันก็ไม่ไปน่ะ ทำไงอ่ะ
กดติ๊กเข้าไปดีๆ ในติ มันก็สิกลับตัว เออ ติ๊กให้มันได้นะ
บ่ไปไหน เอาไปเลย เอาไปอยู่ ไปอยู่ เอาไปอยู่ค่ะ ไปอยู่ อดเอา โอ้ย ทำไม
ติ๊กคอยพะโล้ ย่านโทรศัพท์เจ็บ
บ่อยากเจ็บ เถียงกันดี
หามันได้ติล่ะ
ดี โอ้ย ใหญ่นำกัน ติ๊ก โอเค โอ้ย สวยงามมากบรรยากาศ
ถ่ายมาเบิ่งอ้อยนำ
ใช่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งผู้ถือลูกพรุน แต่ว่าไม้กันสั่นสิพาตกน้ำอยู่ค่ะ ไม้กันสั่น ไม้กันไม่สั่น ลูกพรุน
ไปเด็ดมาจะตำกิน
จะเอาไปตำเด้อค่ะ จะเอาไปตำมื้อแลง มื้ออื่นดีกว่ามั้ง ตำมากินมื้ออื่น เอาน้ำมาหลายๆ หืม
เสียงหยังวะ
เสียงจิ๊บจิ๊บอะน่ะ
เสียงนก
เสียงนก โอ้ย เสียงนก เบิ่งค่ะ ลูกพรุน อันขโมยหลักฐาน เห็นบักสัตว์เลย เห็นทั้งปกพรุน อ่ะ เห็นหน้าคนถือนำก็ได้พุ่นน่ะ เพ้อเว้ออยู่ค่ะ หรือว่าสิไปลงคลิปตำบักพรุน ตำบักยอมหน่อย <laughs> บ่ได้เฮ็ดขนม บ่ได้เฮ็ดหยังเลย ล้าในการกินค่ะ บ่แม่นล้าในการเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็ต้องมานั่งกินเอง เฮ็ดเทื่อนึงก็หลาย ก็เลยบ่ไหว เมื่อย พุ่นนะ ริมสระบรรยากาศดีดีดี คลองน้ำที่หมู่บ้าน สวยเห็นไหมใหญ่เบิ่งเด้อสะพาน นั่น ระหว่างหมู่บ้านต่อหมู่บ้านนี่สองหมู่บ้านนี่นั่น บ้านฝั่งข่อยกับหมู่อีกบ้านอีกฝั่งหนึ่ง สะพานน้ำไหลคลองน้ำนี่เป็นคลองน้ำที่ไหลมาพุ่นนะจากทางเหนือลงมาทางใต้สิลงไปสู่ทะเล จะว่าคล้ายๆน้ำโขงกับแมนค่ะเป็นริมๆลงมาเรื่อยๆลงทะเล เห็นผ่านหลายทุกจังหวัดอรดผ่านมากเลย เข้าไป เลยต่อไปทางอีเซลบ่บ่หัวไปทางใดแน่ไปน้ำกันน้ำคลองเล็กเอาแยกเป็นคลองน้อยๆหลายๆคลองนั่นแหละแต่ว่าคลองนี้รู้สึกว่าจะใหญ่ใหญ่ ผ่านทุกกัน จังหวัดตรงมาเรื่อยๆจ้ะเจ้าลงไปทางพูนกับหมู่ทางใดนะเจ้าของอยู่ทางเหนือเดี๋ยวนี้ <laughs> ลงไปทางใต้หมดละ
มันสิไหลไปลาโก มันไหลไปรวมกันที่ลาโก
ลาโก้แล้วก็ที่อื่นด้วยมันแยกกัน สายใหญ่นะเนี่ย เราอยู่ทาง
สายหน่อยๆนั้นก็ไปร่วมกันก็สิไหลไปร่วมกันอยู่ลาโก
มันจะเป็นสายนี่เราก็จะแยกเอาเป็นใหญ่น้อยไปอีก
เอ้ยเว้าผิดลาโกเพิ่นก็เลยสิงง
ทะเล
ทะเลสาบ
ทะเลสาบ
ไหลลงสู่ทะเลจ้าคลองน้ำผ่านหมู่บ้านแยกฝั่งแยกหมู่บ้าน เป็นสายหน่อยๆไปเรื่อยๆเนาะจ้าแล้วก็ไหลไปสู่ลงทะเลสาบ
อันเดี๋ยวจะให้เบิ่งหัวกุดหัวกุดน้อยนั่นเห็นปะ น้ำหัวกุดนั่นนั่นนั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยน้ำหัวกุดไปเรื่อยๆแล้ว พูนไปหอดพุ่นละเห็นปะ
มันเลิกเด้เลิก
เลิกแล้วเนาะ น้ำเลิกคือหยัง
ลงไปเล่นคือสิลอยดีค่ะ
บ่ลอยแล้วย่าน เห็นไหมอย่างนั้น
ย่านหยังย่านแคบ่
แว่แว่อยู่ รักษาจ้าโอเคคนนะ ไปรักษาอยู่ใครจะไล่จะไป
ที่ใดเขามาบอก
บ่มีมันบอกรักษาชุมชนด้วย
ฮะ
กอดเพิ่นบอกซื่อๆเพิ่นบอกซื่อๆบ่ได้มีหยัง อยู่คลองน้ำปานนี้เนาะสิให้อีหยัง โอ้ย5 นาทีแล้วเจ้าไปใส่เมิดนอนหลับเมิดเพราะว่ามีคนน้อยๆนึงนะคะ
รีบดีหรือบ่โทรศัพท์ยืนลงน้ำ
<laughs> ดีตกน้ำเดี๋ยวข่อยสิพาเจ้าตกน้ำ
เฮ็ดเองเลยบ่เกี่ยวกับอันเอียงใหม่เด้บ่เกี่ยวกับไม้สั่นเด้
ไม่เกี่ยวกับอ้อย <laughs> เออไม่สอนมื่นนะ
ไม้สั่นบ่ไม้กันสั่น
เจอ นี่ใส่ละจับขลอยใส่ละโอ้ยเห็นมานะ จะบินก็ไม่บินแมงปอ พึบภาพพึบภาพอยู่ บ่เห็นเนาะซุ่มก็บ่เป็นเนาะผู้ใดสิเห็นนะมันเป็นกล่องทันสมัย ไป นะสวัสดีเพื่อนแน่อยู่ล่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ใดเนาะมาคอมเมนต์มาเว้ากับ
อืม
sunee zuterni เนี่ยนั่นน่ะ YouTube
โอ้ยเนาะ ยูทูบอย่างนี้ <laughs> ขนมก็บ่ได้เฮ็ด
Canale YouTube
ขนมก็ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าเมื่อยมาก <laughs> เอ้า ปลา พากันมานั่งริมคลองค่ะ ริมคลองริมน้ำ
Benvenuto mio canale YouTube บ่
ไปที่นี่
ไปแล้วติ อู้ ปลาเป็นตาเอาหญิงมาสอนย่างกินแต่ว่า
บันไดแล้วค่ะ บันไดลงคลองน้ำ เขาเจ้าสิมาเล่นน้ำนาอีกนาจักหน่อยพุ่นล่ะ
โอ้ย เย็นดีขนาด ออกกำลังกายแล้วนั่ง
สิพาย่างปะ เดินจักคราวแล้วก็
กินน้ำ
กินน้ำจักหน่อย แล้วก็สิพากันย่าง พาให้เบิ่งจักหน่อย บรรยากาศ โอ้ย เมินย่าน เมินก็ย่าน อยู่นั่นไง เจ็บก้นพอ มีหม่องขึ้นหลายหม่องอยู่เด้ โอ้ย ถือจับหม่องขึ้นดีๆ เด้ออีหล่ะ โอเค ข้างหลังก็เป็นสวนข้าวบาเล่เหรอ ใช่เหรอ ข้าวบาเล่หรือข้าวสาลี บาเล่หรือสาลี สาลีกับบาเล่นั่น <laughs> ข้าวสาลี ข้าวสาลี เสียงนกเสียงกา จิบจิบจับ
ใครตัวที่ข้างหลังเขาอ่ะ ปลาตะกวด
เป็นพุ้น เดี๋ยวไปข้างหน้ามีอีกต้นหนึ่ง
บ่มี
เดี๋ยวให้เบิ่งต้นพุ้นจักหน่อย
นั่นน่ะต้นมันต้นบก
น้ำไปแหง
อุ้ย เสียงนกฮ้อง
เสียงดังบ่ จิ๊บจิ๊บจับ เอ้า จักสิชัดบ่ ชัดอยู่เด้เนาะ เป็นตาเอาซื้อมาไล่อยู่เด้ล่ะ เป็นตาไปอันนี้เด้เธอ ของเธอน่ะ คนเยอะแยะ ไล่ไป ให้เกียรติไปซุมื้อซุมื้อ
มันกอกหยังอยู่บ่ กอกบ่
กอกหยัง
ตอนเขาไปเฮ็ดกอกหยังบ่
กอกเสีย 20 25
กอกหลายเลยบ่
อ๋อ กอกเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดให้เอง
เฮากอกบ่ หรือเฮาเซ็น
เออ เฮาก็เซ็น เดี๋ยวเฮาก็เซ็น เพิ่นสิให้เซ็น เซ็น บอกน้องไปอั่น เพราะว่าช่องน้อง
จักมื้อจังใส่
คนมัน คนหลายช่องนำกันนี่แหละ แต่ว่าคนหลาย ไล่
จักมื้อ บ่มีเน็ต จังใส่ได้
สามมื้อ คิดว่าแล้วก็สิ จำก็บ่ค่อยได้ <laughs> คิดว่าสามมื้อแล้ว
เฮาก็
เสียหลังจากนั้นก็เสียเดือนละ 10
เดี๋ยวต้องถามว่าเบอร์มันอยู่ไสกับไวไฟมันต้องเอาเปลี่ยน ถ้าเกิดก็ต้องเอาเบอร์ใหม่
เบอร์ใหม่ก็ได้ เอาไว้ลง ยามไปใส่มาใส่ ออกข้างนอก
แต่ว่าบ่ได้ เพราะว่าของอ้อยมันใส่พวกเบอร์อันนั้น
เอาคุยกันนะ ปรึกษากันค่ะ
ใส่เมล ใส่
เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้า
แอคเคาท์ ปรึกษา ใส่นั่นใส่นี่ มันก็ชัดอยู่เด้นี่ เห็นบ่
ชัดอยู่
เดี๋ยวๆ อ้อยเบิ่งกระดูกมันเห็นบ่ เอ้ย เบิ่งบ่ได้เลย มันจะหัวปานมีสัญญาณอยู่
ฮอดบ้านก็ฮู้ สิไป
บ่ มันมีหยังเตือนมาบ่ซั่นนะ พี่เตือนพึบๆๆๆ อ่ะ มันออกมาบ่
บ่เตือน
เอ้า บ่เตือน
ใสจริงๆ
แต่พูดถึงมันต้องหมุน ถ้าไล่บ่ได้นะ เห็นบ่
มันชัดดีอยู่ค่ะ แต่ว่าทางแบ่งเขาบ่ได้ ดอกอะไรเนี่ย ความคงทนเกิดได้แม้กระทั่งก้อนหินเด้อ ป่าข้าวโพด
บ่ตึงน่องข้างหลังบ่ ตึงบ่
บ่ตึงหยังเลย
ปล่อยตึงน่องหลัง
บ่ได้มีตึงหยังเลยทางนี้ รู้สึกว่าจะ
สองมื้อละ
ขาหน่อยๆ หนึ่งเนาะ <laughs> คนหนึ่งขาใหญ่ คนหนึ่งขาน้อย
ไม่แล้วเนาะ
ปกพุ่นเต็มถุงอยู่ <laughs> ใหญ่เบิ่งแต่ละคน บักพุ่น บักพุ่นค่ะ บักพุ่นอยู่ในนี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง มาหาลักบักพุ่นเขา <laughs> บักยมน้อยสิเอาไปตำ อ้อยอ้อยกันอยู่ในพาย ผู้สาวอ้อยกับพาย
เห็นหน่วยใหญ่กัน ไปเอาอยู่พุ่น มองพุ่น
พอผู้ลางคนกับพายเต็มกระเป๋า
ย่างไปบ่
ย่างไปเบิ่ง บ่ จันปั่นจักรยานใครอยู่ มันย่างไปดิ
ไกลใส่ไกลนี่
มื้อหลังใครแน่ ห่อเขามากินน้ำ
ย่างป่านนี้ยังย่านเหี่ยอยู่
บ่แล้ว เดี๋ยวจักหน่อยก็ชิน เริ่มจะว่าบ่ไกลแล้ว มื้อแรกไกลไกล ไปไสปั่นจักรยานสองคนเนี่ย
เฮ้ย เอ้า ขอโทษ ขอโทษ
หาวค่ะ หาว จ๊ะเอ๋ พุ้น พุ้น
ที่ละจังเห็น กลับกล้องไป
เจอ เอ้า สิพาเบิ่งลูกพุ้นค่ะ เห็นบ่ ลูกบักยมน้อย ดกมาก เต็มถุงเด็ก เข้าป่า ตอนนี้ยังลูกเล็กๆ อยู่เลย เห็นไหม โอ้ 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 เดี๋ยวสิเบิ่ง ที่จริงดกหน่อยอยู่ในข้างเทิงมันหลายค่ะ แต่ว่าพัฒนา ผู้สาวหน่อยบ้านข่อย สาวฝรั่งลูกเคิง ลูกเคิงผมแดงแล้วไม่แดง
เก็บแต่บักพุ้น ก็เจ้านี้ก็ยังเก็บ
เราจะไปกินเนี่ย เอาบักพุ้น เอาเก็บไปตำนี่แหละ เนาะ มันจะคนเปปเปอโรนชิโน่
Peperoncino.
Sì, sì. ว่าได้ นี่เยอะแยะเลย เก็บไหมล่ะ เก็บไปตำมื้ออื่น สิพาตำห่อมากินอยู่ริมคลอง อุ้ย หักติ มันแม่นอยู่ติ หักก็หักพวงใหญ่กว่านั้นก็บ่ได้
อยู่ไสล่ะพวงมัน
พอแล้ว อายเขา เขาสิ
ปานนั้นมีพวง
ด่าจมกันดีดีสองคนอ่ะ ถือ
นั่นล่ะ
หมกโพน แต่รู้สึก โอ้ย อันดกๆ บ่เอาอีหล่ะ
อยู่ไส ยื้อบ่ถึง
มันสิอึดสิอยากติ เอาพวงบนพุ่นก็ได้ พุ่น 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 งาพุ่น
มันเลยสิเสียบตาใหม่ก็ได้ อุ้ย ตาย ตาย
เขาสิด่าบ่นอ
เขาป่า
ก็ย้อน โอ้ย มาหักนี่ล่ะ หลักฐานเต็มตัว หักมาโลด หักมันพวง โอ้เอ้ย
นั่น
หักมัน อีหยัง โอ้ย โอ้ย นั่นน่ะ ตรงนี้ก็พอ อย่าเอาไกลไปนั่นนี่ล่ะ เขาสิ บ่ หักทั้งงาใหญ่เลย
อุ้ย มันสิหักได้บักหนักเลย
เออ พอแล้ว พอแล้ว อายเขา คนอายอีกแล้ว
เออ
อายตลอด แต่ว่า
อายตลอด บ่หัก เอา ถือไป ไป
โอ้ย ให้เฮาถือเฉยแหม ก็บ่มีแนวสิเว้า หลักฐานเต็มมือ
กระเป๋าหนักหนักหนัก
โอ้ย แฟนที
กระเป๋าเลยสิขาดแล้ว
เงิดให้ถือเฉยเลย เอ้า ไล่ไปประมาณจัก 20 นาทีไปแล้ว
นี่สิได้บ่ว่าง ไป ถือไป
ไป ถือไป สิพาไปชมโบสถ์ ตอนนี้สิย่างเร็วขึ้นจักหน่อยเด้อ อาจจะมีการสะเทือน <laughs> สะเทือน ไม้สั่นสะเทือน
ไปทั้งวงการ
ผู้ใดหลงเข้ามาเบิ่งกะ เที่ยหลังกะ <laughs> ไม้สั่นสะเทือนกะอย่าว่ากันเด้อ <laughs> สิพากันคุ้มอยู่นี่ คุ้มหาเบิ่งอยู่ แพง แพง อยู่บ้านเฮาบ่กี่บาทเอง อยู่บ้านเฮาเขาคือว่าถืกๆ อยู่ อยู่พี้พันกว่า ไม้กันสั่น <laughs> บ่แม่นอันหยังก็ ได้ผัว บ่แม่นได้ผัวฝรั่งก็สิกล้าซื้อเด้ <laughs> ผัวฝรั่งซื้อๆ ได้พวกนี้
เขาซื้อ 500 หนึ่งบ้านเฮา
เออ เขาจะว่าผัวเมียฝรั่งคือบ่กล้าซื้อว่า
นี่ประมาณ
มันแพงค่ะ แพง แพงคือเก่า <laughs> เสียดาย ยี่ห้อเดียวกันอยู่นี่คือแพงแต่ไปเบิ่งแล้วแหมเนาะ กะบ่ได้เว้าว่าเป็นยี่ห้ออิหยัง ฮู้แต่ว่าเป็นไม้กันสั่น
บ้านเฮาขาย 490
500 นี่แหละ
500 บาท แต่ว่าอยู่นี่บ่แม่นอันเดียวกันนะ
เข้าไปเบิ่ง
เขาขายอยู่ประมาณ 1,500 พุ้นเด้
เออ ก็เลยว่า เอ้า
มันคือแพง
มันคือแพงแท้ ไปเบิ่งอันอื่นแฮงแพงกว่าไปอีก 5,000 ก็มี 3,000 ก็มี เอาอันละพันกว่าแหม ก็เลยเอาไม้สั่นไปกัน <laughs> ไม้สั่นไปกัน ไม้สั่นก็แพงคือกัน ไม้นี่คือสิถูกกว่าเนาะ ไม้แบบนี้คือสิ 200 บ่อ้อยอยู่พุ่น ฮะ อยู่นี่หยัง
200 800 บาท
บ่ ถ้าอยู่บ้านเฮา
บ้านเฮา 300 บาท
เออ
200 250
อยู่นี่คือสิ 800 เห็นโบสถ์บ่คะข้างหน้า
อันนี้ 800 บาท
วันนี้มาไลฟ์ให้ดูโบสถ์ตรงเต็มๆ เลย สวยมากโบสถ์ข้างหน้านู่น โบสถ์เก่าแก่ของหมู่บ้านของพวกเราเองนี่แหละ รุเดียโนนี่แหละ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสวยมากเลยหมู่บ้านนู่น อยู่บนเขานู่นค่ะ อยู่บนนู่น อยู่บนนู่นน่ะ หมู่บ้านตุ๊ข่อยนั่น อันที่อยู่ตรงหน้านั่นคือไม้เขาเจ้าตัดจ้ะ เขาเจ้าตัดไว้อันบ่ยืนเนาะ ย่างเว้าเนาะ เพิ่นได้สิเมา
ย่างเว้าบ่ฮอดเด้
เออ ถ้าว่าเนี่ยอันก็สิบ่ฮอดบ้านก็สิหิวข้าวเนาะจ้ะ ถึงเวลาผู้ลางคนก็สิไปฮับลูก <laughs> ขี่รถเบนซ์ไป สองล้อ สีเหลือง <laughs> สีเหลือง สีเหลือง โอ้ย ว่ามันจัดเนี่ย ต้นไม้นี่ก็ถืกพายุเข้าก็ตัดเนาะค่ะ พายุเข้าปี พ.ศ. ไหนเนาะ พ.ศ. 19 เนาะอีหล่ะ 19 หรือ 18 18 บ่ ที่พี่ไปอันสวีเดนไหม สิไปทางไหน ไปทางโบสถ์เนาะ ไม่ไปทางสนาม ทางโบสถ์ดีกว่า ไปเบิ่งหน้าโบสถ์
เขาขี่รถมาทางนี้เฮ็ด
อีหยังเนี่ย จริงๆ เขาบ่ให้ขี่
ขี่ไปทางไหน
มันบ้านเราอยู่นี่พี่ มันบ้านเพิ่นไปแม่ไอ้เพิ่น บ้าน ลืมบ่เบิ่งให้เขา
ลืมความเด้ รุ่นเก่าแล้วเด้
โอ้ สวยไหมคะ โอ้ย ไม้กันสะเทือน บ่มี บ่เป็นหยัง แล้วก็ลงไป
เฟซบุ๊กยังเขาบอกหลาย
เฟซบุ๊กไล่ดู
แชร์ไปเฟซบุ๊กได้นำเด้
เด้ ได้อยู่
เอาอีกเครื่องหนึ่งมั้ง เอาอีกเครื่องหนึ่งพี่นะแชร์ไป
เออ นี่แหละ ไปสิล่ะ โอ้ย ใกล้ๆ เลยนะเนี่ย ว่าสิให้เบิ่งกะ สิยืนก็บ่ยืนเนาะ ย่างงึกงักงึกงักอยู่ ใกล้สิถึง 20 แล้ว เบิ่งค่ะ โบสถ์ ถ่ายรูประดับเซียนเนาะ ระดับนอตมาเลย สวยไหมคะ โบสถ์หมู่บ้าน อันนั้นก็คือ <laughs> คนอยู่ในหมู่บ้าน <laughs> คนอยู่ในหมู่บ้าน <laughs> มีที่นั่งเล่นด้วย เห็นไหม จริงๆ มันดีดีเลย การที่เฮาอยู่เมืองนอกนี่ก็โอเค ทุกอย่างมันครอบคลุมใช่ไหมอ้อย <laughs> ครอบคลุมคือทุกอย่างมันโอเคไง <laughs> จะพูดยังไงดี มีสวนสาธารณะเหมือนบ้านเรานี่แหละ มีทุกอย่าง
มีป่า มีทุ่งนา
มีป่า มีทุ่งนา โอ้ย มีหงอง มีงู มีดอกพุดพุ้นนะ ไปเบิ่งดอกพุดซะเลย ใช่ไหมเนี่ย เอามาจากไหนเนี่ย โอ้ย ดอกอีหยังนี่ก็ลืมละ สวยมาก หน้าโบสถ์นะคะเนาะ
ดอกไม้
ห้ามเข้านะคะ ให้ดู
Chiudere la porta, grazie.
โอเค
ประตูปิด เขาไม่ให้เข้า
เขาบ่ให้เข้าเนาะ เขาก็เห็นลายที่เพิ่นวาดไว้ อยู่ซื่อก็หาบักยมมา อันบักยมมาให้พี่ถือ
มันก็เอาไปตำมื้ออื่น
มาอีหลีเด้ สิข้าวเหนียวเฮามีแล้ว ข้าวเหนียวนิ่มเฮาล่ะ ติดมือก็เอาน้ำมันมานำ แล้วก็เอาบักถั่ว บักถั่วมีแล้ว ตำบักถั่ว สิพากันมาตำบักถั่วกินริมคลอง
แม่นอยู่แล้ว แต่ว่าคันย่างนี่คือสิบ่เด้อ
บ้า เอาใส่ได้ จะเอาใส่กระเป๋าพายมา
บ่ต้องอีหยังเนี่ย
เอาใส่กระเป๋าพาย เอามาพอดีอะเนาะ สิห่อมาปานกิน หลายๆ มันก็บ่แม่นอ้อย <laughs> เถียงกันอีกแล้ว
นี่ก็ย่านมาอยู่
เอาเปลี่ยนใจบ่ คือว่าจั่งซั่น
บ่ได้ไปออกกำลังกายเนาะ
ก็ย่างนี่เด้ ก็เหี่ยอยู่ออกอยู่
ถ่ายมาหยุดแต่ถ่ายรูปเลย บ่ได้ออกเลย
เจ้าของ ตอนแรกเพิ่นพาเฮาถ่าย เฮาถ่ายเพิ่นว่า เพิ่นว่าเฮาอั่นพาเพิ่นถ่ายเด้อ จะย่างเหี่ยแตกอยู่เด้อ อ่ะ ไล่ขึ้นโพนจักหน่อยใกล้สิถึง 20 นาทีแล้ว
คือว่าส่องปลาเขาเจ้าตรงนี้
โอ้ย
ปลาลอยสนั่น
ของพี่มันบ่ชัดคือของโต
ชัด ชัดไปหยังสิบ่ชัดนั่น ไปส่องอันปลานั่นมีปลาอยู่
อ่ะ ถือให้แน่เมีย <laughs> เปลี่ยนว่าถือ โอ้ย โอ้ย มันก็รับผิดชอบการย่างลงแหน่ ย่าง
นั่นลงไปปลา
หัวสัก
ปลาลอยน้ำอยู่น่ะ เห็นบ่
เห็นบ่ เห็นอยู่ติ
นั่นแหละ
แม่นอยู่ข้างในเห็น แต่ว่านี่นี่บ่เห็นนี่ล่ะ
เห็น เห็น
เห็นอยู่ติ ไหนดูสิ เอาเพิ่นแอบเบิ่ง
นั่นเด้ ปลามันนอนหลับอยู่นั่น
นอน
นี่เด้ มันลอยมาแล้ว เห็นบ่
ไหนมาให้พี่ เอาบักพุ่นมาใส่อยู่นำมือ เอาบักพุ่นใส่ในพุงดิ
นี่นี่นี่ เห็นบ่ปลา เห็นบ่
โอ้ย
นี่ปลา เห็นบ่ 20 นาทีแล้วตอนนี้ แค่นี้หยัง นางแบบเฮ็ดหยังอยู่หั่นน่ะ นางแบบก็ต้องเห็นหน้าแน่เนาะ เห็นแต่วิว เบิ่งสิ ให้เพิ่นเบิ่งรถไถนั่น
โอ้ รถไถ รถไถ รถหยังล่ะ รถเป่า
เบิ่งนางแบบนี้ดีกว่า
ไป ถือแต่ข้าวนี่ พอกินน้ำมันสิเป็นลม เป็นลม
อันนั้นเขาเกือบไหม มันดึงได้ซ้ำนี่ติ ความยาวมัน เอ้า
เงือกซ้ายเงือกขวา ก็มีน้ำกินเนาะ พี่อมแล้วมันก็บ่ได้กินทั้งที ถ้าพี่กรอกมันโอเค
บ่ต้องถาม
บ่ได้เอามา
เอามาอยู่ ย่างขึ้นโพน
พากันย่างขึ้นโพนว่ะ บอก บอกพุ่นเต็มท้อง <laughs> ยิ่งกว่าแม่ม่านกลับบ้าน <laughs> ตอนมาว่ามันไหน
พี่ถืออ้อยเอาอันนี้ออกจากเกิบพุ่น
เกิบ ผู้ลองเบิ่งเกิบ ฟังค่ะ
พุ่นน่ะมันเสียบ
พี่ก็เสียบ เออ นั่นล่ะ พี่เข้าไป พี่เสียบบอกหลายเบิ่ง
อิหยังล่ะ
นั่นน่ะ เสียบถุงเท้า เสียบเข้าไปได้จั่งใด
โอ้ย เกิดว่าต้องตีนเลยมัน
เฮ้ย เกิบ
เอามาเสียบปานนั้นบอกก็แล้วที่พันยัง
ก็เสียบเข้าไปข้างในพุ่นล่ะ ใกล้สิฮอดสาม ไป ไปต่อ
ไปไสนี่
ให้เบิ่งหมู่บ้านดอก หมู่บ้านงามงามค่ะ เบิ่งความสวยความงามหมู่บ้านตุกข่อย เอ้า
ย่างพาเพิ่นแล่นย่าง พาเพิ่นแล่นเบิ่ง
สิเมาล่ะ ดูก่อนนะ เห็นไหม ไปแม่อ้อยนางแบบย่าง
บ่
ย่างก่อน
ย่านเห็นดาก
อ๋อ ดากว่าเป็นหยัง เห็นผมก็ได้ เว้ากันแต่ละคำนี่บ่มีความรับผิดชอบเลย เพิ่นน่ะบ้านเพิ่นว่าค่ะ สวยบ่ หมู่บ้านตุกข่อยสวยเด้ สิบอกให้สวยอีหลี บ้านนอกก็จริงแต่สวยมาก
ไปทางหมาเห่าบ่หรือเขาซอยน่ะ
เขาซอยใหม่ดีกว่า สวยค่ะ
คือบ่ย่างไปถ่ายดอกไม้หั่นน่ะ สวยๆ น่ะ
นั่นเด้ ก็เห็นแล้วนะ เพิ่นเห็นอยู่
มันไกลโพด
หมาก็สิเห่าแหล้วเนาะ
ไกลก็ เลี้ยงหมาก็สิย้านหมา
เอ้า ก็ย้อนว่าเลี้ยงหมานี่ล่ะเลยฮู้ว่าสร้างความเดือดร้อนให้เพิ่น หนวกหูเพิ่น <laughs> ฮู้อยู่ว่าหมาสิเห่าก็ยังสิพากันย่างแผ่แว่ไปอยู่ <laughs> สุดยอดเลยบักโดน
เศร้า
ใกล้สิเศร้าอยู่ จอดอยู่บงบ้าน
20 นาที
โอ้ย <laughs> สะดุดหลัก งามบ่คะ โอ้ย <laughs> เขาสิฮู้ เขาเลยสิฮู้ โอ้ย เขาเลยสิฮู้
ลูกบอลหน่อย สิไปทางนี้บ่ หรือไปนี้กว่า มันไกลไปหุ่น ไปกอไผ่บ่ ไปเอาหน่อยบ่
เพิ่นสิไปกอไผ่นั่นแหละเนาะ
ไปกอไผ่ก็ไปทางนี้
ทางนี้ก็ฮอด ฮอดหมดล่ะ ทางใดก็ได้ ออกหม่องเดียวกันนั่นติ
ไปย่างกลางถนนพุ่นจังสิเห็นวิว
บ่ค่ะ บ่ บ่
ขี้เกียจ เอาขี้เกียจให้มันเบิ่งนั่นน่ะ มันเต้นตองๆ อยู่
โอ้ย ขี้เกียจต่างประเทศ ไอ้อ้อย หยุด หยุด ไอ้อ้อยสิให้ถ่าย
มันขี้เกียจดอกอีหยังก่อ
โอ้ย
จิ้งเหลน จิ้งเหลน จิ้ง
สวยบ่คะ
ขี้โก้บ่
หืม
ขี้โก้
ไอ้ความเป็นอันนั้น
นี่นี่นี่มันย่างไปพร้อมหอยเนาะ
โอ้
เอ้ย มันจอดอยู่นี่เห็นบ่
โอ้ย สิไปไสล่ะ
อุ้ย ท้องบักใหญ่เลย
โอ้ย เฮ็ดบาปมันนะอ้อย ไปซอยใดงาม ซอยนี้ก็บ่งามแหม ซอยหน้าสวยกว่า
โน่นสิไปหนทางต้นไม้ มีเตะโลก
จริงๆ แถวนี้สวยหมดเด้บ้าน สวยๆ ค่ะ มีแต่หลังสวยๆ เลย ฝั่งนี้ก็สวย ความสวยงามของหมู่บ้านสวยไหมคะ แต่ไม่กล้าถ่ายเขาจะด่านะคะ ต้องแอบกระซิบกระซิบเอา
เห็นเขายืนแบบนั้นเขาก็คงแล้ว
ดอกไม้ <laughs> โอ้ย สุดยอดความสวย สวยมาก หยุดกัน อ่ะ โอเค มันสิเมาก็ย้อนที่นี่ล่ะ ไป ไปทางใด
ตรงไปพูนขึ้นไปหนทาง
บอกให้ตรงพะนะ สวยเนาะค่ะเนาะ ซอยนี้ก็ยิ่งสวย
สิลัดไปป่าหน่อไม้บ่
ไปก็ได้ เพิ่นเอากระเป๋ามา เพิ่นสิคุ้มไปเอาแต่หน่อไม้
บ่ไปหรอก
มื้อหลังเพิ่นปั่นจักรยานรอบ
จักรยานมาเอา
มื้อหลังปั่นจักรยานคร้านถือ
ไม่ก็ค่ะ แบบเนี้ย ตั้งไว้เป็นหยัง เห็นว่านอนอ่ะ มันลงไทยว่าใหม่ แบกใหม่มันหนัก
หน่อไม้ โอ้ย ไม่รู้เลยพวกเจ้าเนี่ย อุตส่าห์พามาดูของงาม ไม่มีใครสนใจเลย ไม่รู้จัก ใครอยากจะมีผู้บ่าวแถวนี้ก็มาดู หนนบ้านมีแต่หลังงามๆ ไปศึกษาเอา <laughs> แต่ข่อยก็ยังหาบ่ทันได้อยู่ <laughs> ศึกษาเอา โอ้ย โอเค สิล่ำสิล่าแล้วเมื่อย
คือบ่ส่องหนทางเขาเบิ่ง
ส่องแล้วเดี๋ยวสิส่องใหม่ ส่องคนแหน่ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง โอเค ทางนี่ มันบ่ไปอ้อย เบิ่งนะ ไอ้อ้อยมันว่าสิบ่ไปเบิ่งหน่อไม้ แต่มันย่างออกก่อนลุยๆ
เพราะว่ามันเข้าโฮมฮ้อน
สวยบ่ ฮ้อน
อันนี้เสียบกระเป๋าก็เลยสิขาด
สวยเนาะ สวนเขาเจ้าสวยๆ ทั้งนั้นเลย ล่ะ ตาอยู่บ่ เป็นตาอยู่เนาะ สิ 30 นาทีละ สิหยุดละ เขาคือสิวินเนาะ เราถ่ายอย่างแหน่ อ่ะ หลังสั่งลาลากัน พอละ ไปละ พาส้ม
ไปกันจ้า นี่
อ่ะ ออกนะ ผู้ใดเซียน <laughs> ให้เซียนได้เอาออกให้ เซียนเดี๋ยวนั้น
เอาคือบ่เอาออก
ก็บอกให้ออก
ปิด เอ้า
เอาเถียงกันเดี๋ยว ปิดจังไหน ปิดจังฮ้อน ไปเถอะ ไปจอบอีกที แม่นละ เพิ่งมาบ่เอากระเป๋านั่นมา